สวัสดีครับผม โอ้โห น้ำเอ้ยคลื่นคลื่น พอจะเปียกเนี่ยตรงนี้ นะ ต้องรีบถอย <laughs> วันนี้ไม่อยากเปียกน้ำทะเล เสียงดังสู้ซ่าสู้ซ่าอ่า คลื่นทะเล คลื่นทะเลสวยๆธรรมชาติสร้างให้เราได้ชมนะครับดูดูโอ้โหสวยงาม อ่า แต่ละคลื่นแต่ละคลื่นนี้มันสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ยโอ้ยเปียกเปียกถอยหน่อยถอยหน่อย <laughs> ถ้าไม่ถอยเปียกนั่นไม่อยากเปียก โอ้โห ใครชอบชื่นชอบทะเลแบบนี้ก็ แวะมาชมได้เลยอภิญญาถ่ายให้ชมนะครับ บรรยากาศ ธรรมชาติ คลื่นทะเลนะครับธรรมชาติสร้างสรรค์ สวยงาม เห็นไหมครับสวยๆ <laughs> คลื่นสวยๆคลื่นสวยๆดูดู ดูตรงนี้ โอ้ลองนั่งดูดิ อ่า โอเคครับผม คลิปนี้ให้ฟังเสียงธรรมชาติ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชม